สวัสดีครับ กับผมบุญมีมารายงานตัวครับผม เช้านี้บุญมีขอรายงานตัวแบบนอนหันหลังให้ก่อนนะครับ อันนี้แม่กิ่งพลิกตัวให้นะคะพลิกตัวให้หลังจากที่ตื่นขึ้นมา พอดีเมื่อคืนนี้เนาะเมื่อคืนนี้แม่กิ่งก็เอาน้องนอนหันหัวมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เหมือนที่ FC หลายท่านแนะนำมาเนาะ ให้น้องหันหัวกลับมาอีกทางหนึ่งเพื่อที่ว่าจะได้ไม่เอาทางที่เป็นแผลกดทับลงนอนทั้งคืนค่ะ ก็เลยพอตื่นขึ้นมาแม่พลิกตัวให้เลยต้องมานอนหันหลังรายงานให้กับพ่อแม่ FC ทราบใช่ไหมลูก ฮะ สะบัดเดี๋ยวนี้สะบัดขาแรงนะคะแล้วขาหลังสามารถสะบัดแล้วก็เอาขึ้นมาถึงหูได้เลยค่ะ เมื่อกี้เขามีทำแต่พอดีแม่กิ่งถ่ายไม่ทัน แต่ขาหน้ายังแข็งอยู่ค่ะขาหน้ายังแข็งอยู่เวลาทำกายภาพบำบัดกันก็ยัง มีควนคลางอยู่ค่ะ แต่เดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ เราก็จะค่อยๆดีขึ้นเองค่ะ จะหันหลังคุยกันอย่างนี้ใช่ไหม เอาไง หันหน้ามาหน่อยได้ไหมลูก หันหน้ามาหน่อยได้ไหมครับบุญมีครับ ตื่นมาให้กินน้ำไปแล้วนะคะให้กินน้ำ แล้วก็วันนี้ สังเกตไหมครับว่าบุญมีมีที่นอนใหม่ครับ เนี่ยค่ะที่นอนใหม่ที่นอนที่คุณตาคุณยายหมอเป็นที่นอนอัดลมนะคะ เป็นที่นอนอัดลมเป็นกำมะหยี่ค่ะเป็นเนื้อกำมะหยี่ ที่คุณตาคุณยายหมอท่านได้เมตตาสั่งมาให้บุญมีค่ะ คุณตาคุณยายหมอบอกว่าที่นอน อัดลมอันนี้มันจะช่วยทำให้สำหรับ คนที่เป็นแผลกดทับค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าเป็นแมวหรือว่าเป็นอะไรก็ตามถ้าเป็นแผลกดทับถ้าได้นอนที่นอนแบบนี้ก็จะช่วยได้เยอะค่ะ ก็คือจะช่วยได้เลยแหละ ท่านก็เลยเมตตาสั่งมาให้ค่ะ บางท่านอาจจะไม่ทราบเนาะ บางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่ามีที่นอนแบบนี้ขายแม่กิ่งเองก็ไม่ค่อยทราบหรอกค่ะไม่ค่อยทราบอะไรเลยมีแต่คุณตาคุณยายหมอนี่แหละ ท่านคอย จัดสรรมาให้เพราะว่าคุณตาท่านก็เป็นคุณหมอรักษาคนที่เกี่ยวกับเรื่องระบบสมองระบบประสาทเนาะ ท่านก็เลยพอจะทราบอะไรตรงส่วนนี้เยอะค่ะ แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณตาคุณยายหมอมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณท่านทั้งสองมากๆที่คอยเป็นห่วงเป็นใยบุญมีคอย ดูโน่นดูนี่จัดโน่นจัดนี่มาให้กับบุญมีค่ะ แล้วเดี๋ยวท่านจะสั่งมาให้อีกอันนึงค่ะแต่แม่กิ่งจะได้ไม่ต้องถือขึ้นถือลงระหว่างข้างบนกับข้างล่าง เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เป็นจุกสำหรับเป่าลมค่ะ มีที่สูบลมมาให้ด้วยนะคะ แล้วบุญมีนอนแล้วเป็นยังไงลูก สบายไหม อาหันหน้ามาคุยกันหน่อยดีกว่า หันหน้ามาคุยกันหน่อย จับมือนะคะ จับมือข้างนี้อะตึงตึงพลิกมาพลิกมาพลิกมาอะตึง โอ้ยพลิกมาพลิกมาพลิกมาคุยกันหน่อย อ่ะพลิกมาคุยกันหน่อยพลิกมาก็ผงกหัวนะคะ ตรงก้นนี่ก็ต้อง ซับไปด้วยกระดาษทิชชู่ค่ะ เพราะว่าอะไร เมื่อกี้ก็ฉี่โด วันนี้มีอาการฉี่แบบพุ่งนะคะ วันนี้เขามีอาการฉี่พุ่ง ฉี่พุ่งโดนแม่ด้วยใช่ไหมลูก ฮะ ฉี่พุ่งโดนแม่ด้วย ตาโตเลยนะคะ เมื่อกี้ให้กินน้ำไป ให้กินน้ำไปแล้ว ผงกหัวนะคะ ผงกหัว บางท่านอาจจะบอกว่าทำไมแม่กิ่งไม่หนุนหมอนให้น้อง จริงๆอันนี้ก็คือถือว่าเป็นหมอนแล้วนะคะ จริงๆเมื่อก่อนหน้านั้นนะแม่กิ่งจะหนุนหมอนใบนี้เนาะ หนุนหมอนใบนี้ให้น้อง ทีนี้พอหนุนแล้วแม่กิ่งรู้สึกว่าน้องชอบทำคอพับตลอดค่ะ คอแบบงอเข้าหากันตลอด แล้วแม่กิ่งก็เลยเอาลาบๆลงมานิดนึง ก็เลยเอาผ้า พับหนุนให้น้องเอาค่ะ ขยับเข้าไปหน่อยลูก น้องจะได้แบบว่า คอไม่งอเข้าหากัน เขาก็จะทำคอแบบนี้ค่ะ แล้วถ้าเขาอยากผงกหัวขึ้น เขาก็จะผงกหัวขึ้นเอง ก็ทำให้เขาได้แบบว่าได้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อตรงคอด้วยค่ะ อันนี้ในความคิดของแม่กิ่งนะคะ แล้วก็เมื่อคืนมี ตอนที่เขาเล่นเล่นเขามีกัดกัดเล่นด้วยนะคะ นิดนึง มีกัดกัดนิดนึง แล้วก็น้องๆก็มาช่วยกัดค่ะ น้องๆก็มาช่วยกัด สบายไหมลูก อุ้ย กินน้ำไปเมื่อกี้นิดนึง เปียกนิดนึงครับ พอมันมีเปียกนิดนึงครับ ป้อนน้ำครับ ตาโตนะคะ เช้ามาเนี่ยจะตาโตเลยเขา แล้วก็แม่กิ่งก็ให้ดูแผล กดที่กดทับนะคะ แผลแห้งนะคะแผลน้องจะแห้งอยู่ แล้วก็แม่กิ่งก็มีทายาที่คุณตาคุณยายหมอจริงๆจริงๆถ้าไม่ซูมแผลไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะคะ อันนี้มันซูมเนาะซูมก็เลยดูเหมือนว่าแผลใหญ่ แล้วก็ทายาโดยบริเวณรอบค่ะยาที่คุณตาคุณยายหมอท่านเมตตาให้มา เป็นยาเคลือบน้ำด้วยค่ะแล้วก็ยาเบตาดีนทาแล้วก็สเปรย์นาโนเนาะ ใส่ด้วยกันไปแล้วแผลแห้งค่ะ เพราะว่ามีบางท่านหลายท่านก็เป็นห่วงเป็นใยเกี่ยวกับเรื่อง เนี่ยสะบัด ถ้าแตะตรงช่วงล่างเขาเนี่ยเขาจะชอบสะบัดนะคะเดี๋ยวแม่กิ่งแตะให้ดูเนี่ย ขาตอนนี้ขาใช้งานดีมากค่ะเพราะว่าขาไม่แข็งแล้วเนาะ แผลถ้าเราไม่ซูมก็ไม่ได้ใหญ่มากอย่างที่เห็นนะคะ ไหนสะบัดอีกสะบัดอีกอ่ะเนี่ยค่ะ ขาเนี่ยเขาจะสะบัดแรงสะบัดแรง แล้วก็ขาพาดขึ้นไปที่ทางคอได้แล้วค่ะ เพราะว่าขาเขาอ่อนแล้วขาสองข้างเขาอ่อน แต่ขาหน้ายังแข็งอยู่ใช่ไหมลูก ขาหน้าแข็งอยู่ครับ งั้นเช้านี้บุญมีรายงานตัวแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วบ่ายๆบุญมีจะรายงานตัวอีกทีครับ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ